งานแข่ง Pokemon Gym battle SV แปด นะคะ ระหว่าง deck
โมโมวาโร่ครับ
กับ deck
โซเบตครับ
โอ้โห ไปเลย
เฮ้
เอาเลย มือเหมือนตาที่แล้วเลย
ไปเลยพี่ชาย
อิคิริโกะ ลงสเตเดียมครับ
แล้วก็เนสบอลก่อน
ถ้าเป็นเพื่อนก็จะ ก็จะเยอะแยะนิดหน่อย
ติดพลังงานครับแล้ว
ยังยังไม่ต้อง
ไปไปหยิบไปติดกัน พลังงานพลังงานไปไปบอลมาแล้วจบเธอแล้วครับเธอเลย
แล้วบวกนี่ให้ใช่ว่า
มือสั่นมือสั่นเลยเฮ้ย
โรลเลอร์เอาไหมพี่
ของอะไร มีของ ลายของกี่ใบ มือห้าใบ
มีใบไม้เอาไหม
ของอะไรวะไม่มีภาพถ่าย
มีใบไม้เอา
รวมกันสาม
ไม่ได้
รวมกันสามได้
เก็บเอเนจีขึ้นไปข้างบน แล้วก็
ขายไป
ใช่
ไม่
เออพี่มือสองใบเองเนี่ยหน้าใบที่สาม
ใช่ไหมผมเลยห้าสิบ
เลส
ไปเด็กดีเด็กเนี่ยเด็กจริงมืดจริง
หนึ่ง
จะได้คนเมื่อวานนี้เปิดได้ ใช้สองใบ นี่เขาไม่ใส่ ที่เคยบอกว่าเก่ง เชื่อผมแปดดีเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ เมื่อกี้เมื่อกี้ทำอะไรพี่ search อะไรบอลไม่บอล
ตีเลยครับสองหมื่น
เช็คเด็ก
ตีเลยครับสี่ห้าเอาว่ะ เอสาม แวน พลังข้างใน นี่
มาแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตีเลยครับสามหมื่น
ลงคาโบ
สองหมื่นห้าตีแวน
แล้วแล้วแล้ว
ตี
เอเดียมาครับ ตัวสอง ตอนนี้สอง
โอเคสต็อป
ผ่าน
ไม่น่าทิ้งเลย
ใช่
ทำเท่าที่ทำได้ไม่ต้องรีบ มอนรีบรีบเล่นที่ไม่แพ้ ค่อยๆทำค่อยๆเล่น
เมื่อกี้ถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีอะไรเล่นต่อเลย
ใช่อยู่ในหมดเกม ให้เปิด กบขึ้นมา โวสาม
ขอพูด
ตอนที่โจทย์ของเราคือเราจะไปให้ได้ไม่ต้องเล่นอะไรเยอะ ค่อยๆ โปเกมอนค่อยๆแก้โจทย์เรา โปเกมอนเป็นเกมแก้โจทย์ไม่ต้องรีบ
หาเอเนจีสองใบ
การตีครับห้า
อันนี้แข่งโปเกมอนครั้งแรกเลยเพิ่งเล่นโปเกมอนได้เดือนเดียว
เราค่อยๆเล่นค่อยๆคิดค่อยๆแก้โจทย์ที่เราต้องการ <laughs>
ตี ตีเดียวครับต้องมี
<laughs> เป็นมอนสเตอร์
ตีเรียบมีสกิล
เอาเลย
เอาขอ
สเต็ปไป
ไม่น่ามีอะไรละ แค่สามเดือนได้จบเลยที่เล่นไม่ใช่สี่หรอ แค่สามแบบ
โง่เลยโง่เสร็จ
ที่เดินตาม
จะถูกไม่กว่า
เอาไม่เป็นไร
ผ่านอะไรใช่ไหม
ผ่านเลยครับผ่าน
อันนี้เด็ดสุดแล้ว
ยังไงสิไม่เล่นเลย
เกมลงเลย
เนี่ยสาเหตุที่ผม
เพราะมันยุ่ยเยี่ยอยู่เลย
ตอนนี้สี่ห้าหกหกสองสองสองร้อยแปดสิบไม่ยังไม่ถึงอีก นิดเดียว
รอไอ้ที่ดูแน่ปีหน้า
ตีร้อยแปดสิบ
แต่เดี๋ยวไป
ใช้เรเดลกะครับ
เจ็ด
เมื่อกี้เห็นเด็ก
แปดเก้า
สิบ
สิบ
โอเด็กกระดันถึงอีก
สามไม่เจอเลย
ห้า สิบไปสองร้อยสามสิบ ตี
โอเคครับน็อกครับ โอเคเข้าจอพี่โจหนึ่งครับ
คิดอะไรไม่ออกครับตีก่อน อีกสอง
ตอนนี้เราไม่มี
ในเบียนครับ ตัวสอง
สองร้อย แล้วก็นี่ใช้ท่าแรก
หนึ่งครับสองโซเบต ไป ครับ
แล้วแม่ง โอ้ นี่เหรอ
สองสาม
กูเป็นได้
สามสองหกสิบสองร้อยเก้าสิบ
ผมมันดี ไม่คอนเทนต์ดี
แล้วก็ติดพิษ
คำสั่งบอสครับ แล้วตีเลยสองร้อยเก้าสิบ damage ตีไปสองไฟครับจบแล้ว
ยอม
อืม อืม หก สิบเอ็ด
อืมตัดได้เลย
สองร้อยยี่สองร้อยห้าสิบก็ตีมาก็น็อก
มีของสำคัญแน่ๆสามไม้นี้เอาเลย
จน
ยังไง
คือแบบเก่งที่ว่า
ได้
แต่กูชอบมาก การแท้นะกูจำได้
ตอนนี้รู้สึกว่าเด็กเด็ก
เออ โตอย่างง่าย
รู้สึก
<laughs>
ตอนนี้ใช้ support ยังครับ
ยังครับผม
รอบตัว
เข้ายิงเมื่อกี้ถ้าเก็บมาไว้เลย ดี คือเมื่อถ้าโยนแย่อย่างนี้ไม่ทัน ก็คือเก็บมา เล่นช้าเก่ง มันจะ
ก็ลงเลย ผ่านผ่านเลยครับ
จะตัดไหม ผมว่าตัดกันไหม
ก็โอเค
ไม่เด็ก
โอเค
ตรวจสอบ
เอส อาร์ กับ ยู อาร์
ก็ไอ
ตัวแพงกว่า
เอเลีย
ไอโดน
ไม่ทันแล้วก็จะเรียก
แล้วก็แบน
แบนมาที่แบบ
มันกด